สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่เท่าไหร่ครบ สิบสาม ธันวาคมนะคะ วันกับคูเปอร์ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูคูเปอร์นะคะ ขอบคุณทุกไลค์เลยค่ะ วันนี้คูเปอร์เต็มจอเลยนะคะ โอเค ดูคูเปอร์ไปแล้วกันทุกคน <laughs> อยู่ได้อะไรมาลูก ปลาเหรอ ฮะ What is that, baby? Fish? You got fish? Oh, okay, baby. Such a good boy. Mommy love you. Thank you for helping mommy. Everything, baby. You're such a good boy. Mommy love you so much. Come say hi. Can you say hi to anybody? Did you know? Did you know? See, you're a YouTuber now, baby. You know that? <laughs> Huh? That's so cute. So cute in the world. It's my Coop. He's it's adorable. Cooper is such a good boy. He's best boy ever. That's why mommy loved you so much. Every morning mommy said, "This is my good boy right here. Huh? This is my good boy." โอเค วันนี้วันกับคูเปอร์ก็จะมาอัปเดตในเรื่องของร่างกฎหมายประกันสุขภาพนะคะ ทุกคนที่วันอัปเดตมานะ แล้วก็ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นที่วอชิงตันดีซีที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูความคืบหน้ากันนิดนึง แล้วก็พรรครีพับลิกันเองนะคะ ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ก็คล้ายๆกับเขามีการเสนอร่างกฎหมายประกันสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่ารายละเอียดนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ของประกันสุขภาพของโอบามาแคร์เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะทุกคน Affordable Care Act นะคะ ก็เป็นร่างกฎหมายที่เขาพยายามผลักดันที่จะต่ออายุ อีกประมาณ สอง ปี สาม ปีนะคะ ก็ ล้มเหลวในวุฒิสภานะทุกคนก็ไม่ผ่าน แต่ว่าตอนนี้พรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้เสนอร่างกฎหมายประกันสุขภาพของตนเองนะคะ ก็หลังจากที่วุฒิสภานะคะไม่สามารถผ่านร่างกฎหมายเพื่อแก้ไขปัญหาค่าใช้จ่าย ด้านการดูแลสุขภาพได้ในสัปดาห์นี้นะคะพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรได้เผยแพร่ร่างกฎหมายเมื่อเย็นวันศุกร์นะคะซึ่งจะไม่ขยายระยะเวลาการอุดหนุนภาษีตามกฎหมาย Affordable Care Act นะคะ แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆที่ผู้นำพรรคยืนยันนะคะว่าจะช่วยปรับปรุงการเข้าถึงการดูแลสุขภาพของชาวอเมริกัน เขาบอกว่าเวลาเนี่ยเหลือน้อยลงทุกทีสำหรับสภาคองเกรสนะคะที่จะต้องดำเนินการเมื่อเงินอุดหนุนสำหรับชาวอเมริกันที่ซื้อแผนประกันสุขภาพผ่านกฎหมาย Affordable Care Act นะคะหรือ เอ ซี เอ ก็จะหมดอายุลงในปลายปีนี้ก็คือเดือนนี้แหละทุกคนเบี้ยประกันของชาวอเมริกันหลายล้านคนนี่เขาบอกว่าอาจจะพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะคะถ้าใคร ซื้อประกันสุขภาพผ่านกฎหมายตัวนี้นะคะมันก็ไม่ค่อยเข้าใจมากมายอะไรเท่าไหร่นะคะยังประกันสุขภาพที่สหรัฐอเมริกาคือมันค่อนข้างจะ complicate นะทุกคนแบบยุ่งยากแล้วก็เข้าใจ ยาก <laughs> ขนาดคนที่เกษียณอายุนะคะ Medicare Medicaid อะไรอย่างเงี้ยเวลาจะสมัครเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไหร่เวลาคุณเกษียณนะคะก็ยัง โอ้ ยังไม่กระจ่าง ชัดเจนมากนะคะต้องทำความเข้าใจอีกเยอะนะคะ ซึ่งนะคะจริงๆแล้วพรรคเดโมแครตนะคะมีการผลักดันให้ขยายระยะเวลาการให้เครดิตภาษีเพิ่มเติมเหล่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เบี้ยประกัน เพิ่มขึ้นซึ่งเป็นสองเท่าหรือมากกว่านั้นนะคะการเพิ่มเงินอุดหนุนเริ่มขึ้นนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อทำให้แผนประกันสุขภาพในตลาดของ เอ ซี เอ มีราคาที่เข้าถึงได้มากขึ้นสำหรับชาวอเมริกันจำนวนมากขึ้นนะคะตลาดดังกล่าวเกิดขึ้นจากการปฏิรูปสุขภาพที่อดีตนะคะประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะลงนามบังคับใช้ในปี สองพันสิบ ซึ่งพรรครีพับลิกันก็มีการวิจารณ์มานานแล้วนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะเหลือเวลาอีกเพียง สี่ วันก่อนที่จะหยุดพักช่วงวันหยุดยาวในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะคะส่วนวุฒิสภานะคะจะหยุดพักในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ก็คือเป็นช่วง holiday นะคะ ข้อเสนอที่พรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรนำเสนอเมื่อวันศุกร์ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็คือเมื่อวานแหละรวมถึงมาตรการที่จะอนุญาตให้ธุรกิจขนาดเล็กสามารถรวมกลุ่มกันซื้อแผนประกันสุขภาพสำหรับพนักงานและก็กำหนดข้อกำหนดใหม่สำหรับผู้จัดการผลประโยชน์ด้านยาเพื่อลดต้นทุนยานะคะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปรัฐบาลกลางเนี่ยจะจ่ายเงินช่วยเหลือในรูปแบบที่เรียกว่าเงินลดภาระค่าใช้จ่ายร่วมนะคะเพื่อลดเบี้ยประกันสำหรับชาวอเมริกันที่มีรายได้น้อยบางกลุ่มโดยแผนประกันสุขภาพที่ให้ความคุ้มครองการทำแท้งจะไม่รวมอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ไมค์จอห์นสันนะคะประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าคาดว่าจะมีการลงคะแนนเสียงในร่างกฎหมายฉบับนี้ในสัปดาห์หน้า ไมค์จอห์นสันกล่าวในการแถลงนะคะว่าพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎร กำลังจัดการกับปัจจัยหลักที่ทำให้ค่าใช้จ่ายด้านการดูแลสุขภาพสูงขึ้นเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการดูแลสุขภาพได้ในราคาที่เหมาะสม เพิ่มการเข้าถึงแล้วก็ทางเลือกและฟื้นฟูความน่าเชื่อถือของระบบการดูแลสุขภาพของประเทศสำหรับชาวอเมริกันทุกคน ฮาคิมเจฟฟรีย์นะคะผู้นำเสียงข้างน้อยของพรรคเดโมแครตในสภาผู้แทนราษฎร ก็มีการวิจารณ์นะคะวิพากษ์วิจารณ์ข้อเสนอดังกล่าววันนี้นะคะวันเสาร์เขาก็มีการเขียนในเว็บไซต์ของ X นะคะว่าไมค์จอห์นสันนะคะเพิ่งเปิดเผยแผนประกันสุขภาพของพรรคริพับลิกันที่เป็นพิษ ซึ่งส่งผลเสียต่อชาวอเมริกันทั่วไป แผนนี้ล้มเหลวในการขยายเวลาเครดิตภาษี Affordable Care Act ที่จะหมดอายุในเดือนนี้ และเป็นข้อเสนอที่ไม่เป็นจริงจังอย่างยิ่ง ข้อเสนอที่นำโดยพรรคเดโมแครตในวุฒิสภาเพื่อขยายเงินทุนสำหรับแผนประกันสุขภาพ เอ ซี เอ หรือ Affordable Care Act นะคะ ออกไปอีก สาม ปีหรือ สอง ปีนะทุกคนได้รับการสนับสนุนจากพรรครีพับลิกันจำนวนหนึ่ง ก็คือประมาณ สี่ ท่านที่วันลงคลิปไปนะคะแต่ไม่ผ่านการลงมติในสัปดาห์นี้ อย่างเช่นเดียวกับแผนอีกฉบับที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรครีพับลิกันในวุฒิสภานะคะร่างกฎหมายทั้งสองฉบับไม่ได้รับการสนับสนุนมากพอที่จะผ่านเกณฑ์ หกสิบ เสียงตามที่กำหนดไว้ในวุฒิสภานะคะ จริงๆแผนประกันสุขภาพเขาบอกว่ามันมีการแข่งขันกันสูงนะคะ แล้วก็หลายแผนเนี่ยไม่ไม่ผ่านความเห็นชอบในวุฒิสภานะคะ ขณะที่เบี้ยประกันตามกฎหมายไอตัว เอ ซี เอ นะคะ Affordable Care Act ตัวนี้กำลังจะถูกปรับขึ้นนะ คือถ้าเกิดไม่ผ่านไม่มีเงินอุดหนุนนะคะ ก็อาจจะมีราคาเพิ่มขึ้น <coughs> ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะสนับสนุนการให้เงินช่วยเหลือแก่ประชาชนเพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายด้านการดูแลสุขภาพ แทนการให้เครดิตภาษีสำหรับแผนประกันสุขภาพภายใต้กฎหมาย เอ ซี เอ Affordable Care Act นะคะ แกบอกว่าอยากเห็นเงินหลายพันล้านดอลลาร์ไปถึงประชาชน ไม่ใช่ไปถึงบริษัทประกันภัย ทรัมป์กล่าวเมื่อคืนวันศุกร์ก็คือเมื่อวานนะคะ ระหว่างการทำงานที่ทำเนียบขาวนะคะ แล้วก็แกบอกว่าอยากเห็นประชาชนเนี่ยออกไปซื้อประกันสุขภาพที่ดีให้กับตนเองนะคะ แผนของพรรครีพับลิกันในวุฒิสภาประกอบไปด้วย ข้อเสนอให้ประชาชนได้รับเงินออมเพื่อสุขภาพสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับชาวอเมริกันที่มีรายได้น้อยกว่า เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของระดับความยากจนของรัฐบาลกลางนะคะ ไม่รู้เขาเปรียบเทียบยังไงนะคะจุกุเจ็ด เจ็ดร้อย เปอร์เซ็นต์ของระดับความยากจนของรัฐบาลกลาง แต่ข้อเสนอของพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไม่มีข้อความดังกล่าวนะคะ ในข้อเสนอของพรรครีพับลิกันในวุฒิสภานะคะ บัญชีออมทรัพย์ซึ่งไม่สามารถนำไปใช้จ่ายเบี้ยประกันได้ จะถูกนำไปรวมกับแผนประกันสุขภาพที่มีค่าใช้จ่าย ส่วนแรกสูงนะคะแผนประกันสุขภาพดังกล่าวมีค่าใช้จ่ายส่วนแรกเนี่ยเฉลี่ยประมาณ เจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ตามการวิเคราะห์ของ เค เอฟ เอฟ ซึ่งเป็นองค์กรด้านนโยบายสุขภาพนะคะ พรรคเดโมแครตนะคะคัดค้านร่างกฎหมายของพรรครีพับลิกันในวุฒิสภาแน่นอนอยู่แล้วเนาะเดโมแครตก็คัดค้านรีพับลิกันรีพับลิกันก็คัดค้านร่างกฎหมายของพรรคเดโมแครตนะคะโดยอ้างว่ากฎหมายดังกล่าวจะไม่ช่วยให้ชาวอเมริกันจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพได้ นอกจากนี้นะคะพวกเขายังคัดค้านถ้อยคำที่จำกัด การทำแท้งแล้วก็การดูแลด้านการแปลงเพศด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะสมาชิกพรรครีพับลิกันนะทุกคนบางคนได้เตือนว่าการยุติ ครูเปิด การยุติเงินอุดหนุน Affordable Care Act นะคะอาจทำให้พรรคของพวกเขาเนี่ยแพ้การเลือกตั้งกลางเทอมโดยอ้างถึงข้อความแสดงความกังวลจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของพวกเขาสมาชิกพรรครีพับลิกันจำนวนหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรกำลังหาหนทางที่จะขยายเงินอุดหนุนต่อไปนะคะรวมถึงการ พยายามผลักดันให้มีการลงคะแนนเสียงในสภาผู้แทนราษฎรแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านจากผู้นำพรรคก็ตามนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการ <coughs> พยายามผลักดัน ตัวโอบามาแคร์นะคะเพื่อจะให้มีเงินอุดหนุนต่อไปอีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้านะคะแต่ว่ามันก็ล้มเหลวนะคะแล้วก็อาจจะมีการโหวตใหม่ในสัปดาห์หน้านะทุกคนในเรื่องประกันสุขภาพใครมีความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนี้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปวันด้วยเผื่อวันจะได้ความรู้เพิ่มเติม <laughs> นะทุกคนอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวในวอชิงตันดีซีนะคะว่าตอนนี้เขาทำอะไรบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะวันก็เพิ่งหายจากหวัดนะคะก็อากาศเย็นๆก็เหมือนจะ <coughs> เสียงก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพเช่นกันนะคะขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์แบบให้กำลังใจนะคะแล้วก็เอ็นดูเราสองคนเนาะขอบคุณมากๆค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ